ก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Mokohan ของเรานะครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Untitled Boxing Game อีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยไม่คาดคิดว่ามันจะมาเร็วนะครับทุกคนคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการอัดวิดีโอเกี่ยวกับหมัด shotgun ไปแล้วนะก่อนหน้านี้เพราะว่าผมชอบมากครับผมชอบใช้หมัด shotgun มากนะทุกคนแบบว่าใช้แล้วมันสนุกมากนะครับผมจะเห็นว่า title เนี่ยเห็นปะผมน็อกเอาท์ด้วยหมัด shotgun ไปแบบ ฉายา2และ204ตัวแล้วนะครับผมก็คือเล่นไปเยอะมากก่อนที่มันจะ rework อีกนะครับซึ่งวันนี้นะฮะผม shotgun rework ก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมนะฮะอย่างก็ตามแต่นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับตัว rework นะครับว่า rework เป็นยังไงบ้างกันนะครับแล้วก็มาเล่นให้ดูสัก1-2แมตช์ละกันนะครับอยู่ที่ความยาวนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป มาครับผมอย่างแรกนะครับผมที่จะให้ดูกันนะคือ skill ใหม่นะครับของ shotgun นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ย shotgun จะเป็นหมัดที่กด R เพื่อต่อยหมัด shotgun ออกไปนะครับแต่ตอนนี้นะฮะจะมีมินิเกมมาให้เล่นด้วยนะครับผมซึ่งเวลากด R นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีหลอดข้างล่างมานะครับที่ผมวิ่งไปวิ่งมานะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับผมคือการกดให้ถูกจังหวะนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับหมัด shotgun นะครับจะมีทั้งหมด2 phase นะครับ phase แรกคือ phase ปกตินะครับตอนที่เรายังไม่ทำอะไรนะครับอีก phase หนึ่งนะครับจะเปิดเมื่อเรากด perfect ตรงกลางที่เป็นสีฟ้าใหญ่อย่างนี้นะครับผม phase นี้นะครับจะเป็น phase up นะครับผมเรียกว่า phase up นะครับหรือว่า phase speed นะครับ แบบว่ามาใน phase นี้นะครับจะทำให้คลิกซ้ายเราเนี่ยใช้ stamina น้อยลงนะครับผมแล้วก็คลิกขวาเนี่ยมีความเร็วที่มากขึ้นนะครับมันจะเร็วขึ้นมากเลยนะครับผม แต่ก็ที่สำคัญนะครับผมเวลาเราอยู่ phase 2เนี่ยหมัดคลิกขวาเรานะครับผมจะเป็นหมัดซ้ายของเราเสมอนะฮะ จะเป็นฮุกนะครับผมฮุกซ้ายเสมอนะครับถ้าเป็น phase แรกเนี่ยจะเป็นหมัดตรงขวานะครับเสมอนะครับผมแล้วความ spicy นะครับของ shotgun rework นะครับผมก็คือเมื่อเราอยู่ใน phase 2นะครับผมเราสามารถที่จะกด R อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้นะฮะจะเห็นช่องสีฟ้าไหมครับเมื่อเรากดโดนนะครับนี่ครับ ผมบอกเลยว่า damage โคตรดีนะครับไม่มีทางยกการ์ดกันได้แน่นอนนะครับการ์ดแตก 100% นะครับผมแล้วผมบอกเลยว่ามันเป็นหมัดที่ค่อนข้างที่จะกดดันศัตรูได้ดีนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราใช้เนี่ยเราสามารถมี stamina พอนะครับที่จะ dash ถอยหลังได้อีกหนึ่งทีด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่ากลัวว่าใช้แล้ว stamina มันจะหมดหรือเปล่านะครับทีนี้นะครับผมมาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะฮะก่อนที่จะพาไปดู ulti นะฮะ วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับผมของหมัด shotgun นะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะทำการถ้าแบบศัตรูเขาไม่เข้ามานะครับผมก็จะทำการต่อยลมนะครับจะเห็นว่าหลอดของ skill ของหมัด shotgun นะครับจะเพิ่มนะครับถึงแม้เราจะต่อยลมนะฮะเห็นไหม ครับเราต่อยลมก็เพิ่มนะครับหรือว่าเวลาเราต่อยการ์ดเนี้ยมันก็เพิ่มเหมือนกันนะครับผมทีนี้นะครับไอตอนขั้นแรกเนี่ยเราสามารถกดในช่วงเวลา save ก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราโดนต่อยระหว่างที่เรากำลังรอกด skill check นะครับผมจะเรียกว่า skill check นะกันนะฮะระหว่างที่เรารอกด skill check นะครับผมจะทำให้ skill check ของเราโดน cancel ไปนะหรือถ้าคุณสติดีหน่อยนะครับคุณก็ต่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับคลิกซ้ายไว้นะครับแล้วกด R นะครับแล้วก็รอเล็งตอนต่อยไว้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ dash ออกมาอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะฮะก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าส่วนตัวนะครับเวลาผมเล่นนะผมก็จะทำการต่อยไปอย่างนี้ใช่ไหมครับสมมติผมใช้อันนี้ phase 2แล้วนะครับโหมด up นะฮะเวลาผมอยู่ในโหมด up ใช่ไหมครับเวลาผมต่อยธรรมดานะครับผมก็จะกด R ไปด้วยนะฮะ ปุ๊บเรากด R ปุ๊บมันก็จะปล่อยออกไปเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ผมบอกเลยว่า damage มันดีมากนะครับแต่ว่า ข้อเสียมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับมันจะมีบางจังหวะนะครับที่ศัตรูเนี่ยเขาสามารถที่จะ dash ถอยได้นะครับ dash ถอยหนีหมัดต่อยของเราได้นะฉะนั้นนะครับผมแอดมินเขาได้พูดไว้เองเลยนะครับหมัด shotgun จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็ต่อเมื่อหลังศัตรูชนเชือกหรือเข้ามุมนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับก็คือตอนอยู่โหมดหนึ่งนะทุกคนถามว่าแล้วถ้ากด skill check พลาดจะเป็นยังไงนะครับถ้ากด skill check พลาดนะฮะมันจะมีเห็นผ้าสีฟ้าใหญ่ครับถ้าผ้าสีฟ้าใหญ่มันจะเป็นการปล่อย shotgun แบบเก่านะฮะ มันจะเป็นการปล่อย shotgun แบบเก่าออกไปนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลที่เราต้องปล่อย shotgun แบบเก่าแล้วนะครับมันมีเอาไว้แบบว่าการพลาดจริงๆนะครับพลาดแบบพลาดอะนะฮะแต่ว่าถ้ากดตรงช่องเปล่าเนี่ยดูนะฮะ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการเสีย skill ไปเปล่าๆนะครับฉะนั้นนะครับหมัด shotgun ใหม่เนี่ยเป็นหมัดที่ต้องสู้ไปนะครับแล้วก็เล่นมินิเกมไปด้วยนะซึ่งผมว่ามันเป็นหมัดที่เล่นสนุกมากนะครับผม ครับแล้วต่อไปเราจะมาดู ulti กันนะครับผม ulti ของหมัด shotgun ที่ผมบอกเลยว่า unique แล้วก็แปลกตาแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ นี่ครับเมื่อกด ulti มาแล้วนะครับผมจะมีมินิเกมให้เล่นนะทุกคนเป็นมินิเกมเพลงนะครับซึ่งถ้าเรากดได้ดีขนาดไหนเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นตามความดีตามความแม่นในการกดเพลงของเราด้วยนะทุกคน นี่ครับอย่างผมนะฮะก็คือได้ S นะครับคือสูงสุดแล้วนะครับก็คือจะบวก ulti 5% นะครับ damage นะฮะ แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่ง damage ของ ulti เนี่ยผมบอกว่าก็แรงเหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับของธรรมดานี่ผมว่ามันก็ถือว่าเป็น ulti หนึ่ง ulti ที่แรงมากเลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับผมของ shotgun rework นะครับผมส่วนในสนามจริงเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม คนนี้อันดับ3ของเซิร์ฟนะโอเคครับต่อเนื่องเลยนะฮะต่อเนื่องเลยนะครับผม หมัดอะไรอ่ะอ๋อหมัดเดียวกันนะครับ shotgun เหมือนกันนะฮะแต่เขาเอ้ยใช่ปะวะ shotgun ปะวะหมัดอะไรวะ ไม่ใช่ครับ โอเคครับผมได้ไปครึ่งหลอดก่อนนะฮะ อ๋อ Ghost นะครับผมเอ้ยผมมองเป็นอะไรไปได้วะเนี่ย โอเคครับสวยเขาจะปล่อย Ghost Jab ด้วยเมื่อกี้นะครับสวยครับ โอ้ เก่งครับคนนี้ โอ้ยหลอกสวยครับ พลาดครับ ไม่เป็นไรครับเก็บไม้ได้ฮะ สวยครับ คนนี้เล่น defense นะครับทุกคนเขาไม่เน้นบุกนะเขาเล่นกันนะครับคนนี้ เอ้ยพลาดอีกแล้วอะแย่แล้วผมโลกนะครับ แบบนี้ไม่ดีเลยนะฮะพลาดหมัด2รอบแล้วอะแย่แล้วครับทุกคน โอ้ยหมัดโกดนะครับ โอเคครับ แหมที่ตอนแรกไม่เคยพลาด อุ้ยโดนนะฮะ โอ้สวย โอ้โหมันกัดมัน <clears throat> ผมมันไม่ได้การันตีนี่หว่านะครับ มันไม่เหมือน shotgun เก่าแล้วนะครับถ้า shotgun เก่ามันจะการันตีนะ เสียดายเลยนะครับผมเมื่อกี้นะฮะ อุ้ยถึงอีกเหรอเชื่อไม่คิดจะถึงนะเมื่อกี้ โอเคมีข้อความเข้านิดหน่อยนะครับทุกคน เฮ้ยยาหมัดโกดเห็นยากแล้วผมใช้ออร่าสีเหลืองอะตัวเขาสีขาวอะเห็นอย่างยากเลยนะครับ อะไรครับเราพยายามสู้อุ้ยแย่ละ เราพยายามสู้ถึงที่สุดนะครับทุกคนกาดแตกแล้วอะโอ้หมัดเขาหนักมากหมัดโกดหนักโอเคครับ โอเคครับผมได้ชีวิตแรกก่อนนะฮะ ตึงๆนะครับคนนี้ตึงคนนี้ตึงนะครับผม ไปกด โอเคครับ โอเคครับผม โอ้ยโดน ตอด damage ไปก่อนครับต่อเลือดไปก่อนนะโอ้เรียกว่าต่อได้ไหมเอา damage มันหนักอยู่แล้ว อุ้ยสวยครับ เตือเรียบร้อยชีวิตแรก โอเคครับ ไป อุ้ยถอยไม่ทัน เขายังมีอันติอยู่นะครับทุกคน เอาหมัดโกดเจ็บมาเฉยเลยนะ พลาดอีกแล้ว3 รอบมานะเกมเนี้ย โลกอะไรของกูเนี่ย เนี่ยพอกดตัวนี้แม่นๆนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เอ้ย <laughs> ผมรู้ว่าเขาต่อยเมื่อกี้เหมือนเห็นดอลลาร์สีเหลืองๆครับตกใจ แรงครับแรงมากครับผมบอกเลยครับปรับหมัดนี้มันแรงมากนะครับทุกคน ยังก่อนฮะยังก่อนครับ โอ้ย what the fuck อะไรอะ <laughs> เฮ้ยหมัดมันยาวกันเนาะ โอ้ยาวเหมือนกันเว้ย อะโดนนะครับ หมัดโกดเจ็บมา สวยครับอันติไหมไม่นะ สวยครับผม ได้ชีวิต2เขาก่อนนะครับเรามีอันตินะฮะ เนิร์ฟนาว <laughs> เอ้าเหนื่อยเกินโอ้ลืมดูหมัดตัวเอง แยะโดนเลยนะ โดนซ้านะครับ โอ้ยกดแจ๊บอุ้ยสวยอันติอะไม่อันติอีกเหรอ ใจเขาเย็นมากอะนะคนเนี้ย เป็นผมอันติไปแล้วจริงๆเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โห ดูดิ มันไม่โกงตรงไหนทุกคนผมบอกเลยนะ เอ้าลืมดู stamina ตัวเองวะโถเอ้ย เอ้าถึงอีกโถเอ้ย เอื้อเอื้อเอื้อ เอ้ยถึงอีกแม่งเอ้ยลืมบัดยาว พลาดว่ะไอ้เหี้ยชีวิตสองผมว่าผมโดนต่อยยับเลยว่ะ มาตั้งใจครับ โอ้ยโดนก่อนนะครับ สวยครับ โอ้ยหมัดโกดิก แย่ว่ะทุกคน อ้าว ผมต้องการแค่ perfect dodge ที่เดียวครับ ผมจะโดนเขาต่อยยับแล้วจังหวะนี้แย่แล้วนะฮะ เฮ้ยถึงอีกเหรอ เชื่อไม่คิดว่าจะถึงนะครับเมื่อกี้แย่แล้วทุกคน โอ้ my god สุดยอดครับผมบอกเลยฮะในที่สุดหมัดที่ผมรักนะครับก็ได้ buff ที่แบบผมว่ามันเวอร์เกินว่ะผมว่า patch หน้านะครับยังไงก็ต้อง nerf นะครับทุกคนโอเคนะครับผมทุกคนคิดยังไงกันบ้างนะครับสำหรับหมัด shotgun นะครับผมคิดยังไงเนี่ยก็ บอกมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมส่วนตัวผมชอบมากนะครับแล้วก็ผมว่ามัน nerf ได้นะครับอันนี้มันเก่งเกินไปนะครับผม ยังไงก็ตามแต่นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย